ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เหลืออีกแค่ 1 วันแล้วนะคะ ก็จะได้ดู MV ค่ะ SG นะคะ ที่น้องลิซ่า Blackpink ค่ะ ไป collab นะคะ ร่วมกับนะคะศิลปินคนดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DJ Snake Ozuna Megan นะคะ เรียกว่าตอนนี้ค่ะ ทั่วโลกก็กำลังตั้งตารอคอยนะคะ และเมื่อคืนนี้ค่ะ DJ Snake ค่ะ ก็มีการมาปล่อยนะคะโปสเตอร์สวยๆ อันนี้ให้ดูด้วยนะคะ พร้อมกับมีการปักหมุดค่ะ D-Day แล้วนะคะ เวลา time zone ของแต่ละประเทศค่ะ ที่จะได้ดู MV นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งของเราค่ะก็อิงเวลาที่เกาหลีแล้วกันนะคะ ไทยค่ะช้ากว่าเกาหลี 2 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นค่ะของเมืองไทยเนี่ยก็จะถูกปล่อยนะคะ MV ค่ะในตอน 11 โมงเช้านะคะวันที่ 22 ตุลาคมที่จะถึงนี้ละค่ะ แล้วก็ใน MV นี้นะคะก็มีการยืนยันแล้วเนาะว่าผู้กำกับค่ะก็ได้ผู้กำกับฝีมือดีนะคะ นั่นก็คือคุณโคลินทิลลี่นะคะ ที่เคยกำกับ MV มาแล้วกว่า 200 MV กันเลยทีเดียวค่ะ ก็มาเป็นผู้ดูแลนะคะในการกำกับ MV ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ก็ดูเหมือนว่าน้องลิซ่าค่ะ จะมาพร้อมกับข่าวดีนะ ให้บลิงได้ฉลองไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ตอนนี้ค่ะ IG ของเธอนะคะ ก็ใกล้จะแตะทะลุนะคะ 64 ล้าน follower แล้วนะคะ ขาดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะคาดว่านะคะไม่วันนี้นะคะก็พรุ่งนี้เนี่ยแหละค่ะ น่าจะได้ฉลองไปพร้อมๆกันนะคะกับ MV ที่กำลังจะมาถึงค่ะแหมเรียกว่าจังหวะดีจริงๆเลยนะคะ ฉลองทันวันปล่อยเพลงพอดิบพอดีเลยค่ะ และอีกหนึ่งข่าวดีค่ะที่มาให้ยินดีกันก่อนนะคะ นั่นก็คือค่ะยอดผู้ฟังของเธอนะคะใน Spotify ต่อเดือนตอนนี้ค่ะ มีมากถึงนะคะ 19 ล้านกว่าคนแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เธอค่ะกลายเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ K-pop ค่ะที่มียอดคนฟังนะคะต่อเดือนค่ะมากที่สุดไปแล้วอีกด้วยค่ะ และถ้านับแบบวงนะตอนนี้ก็เรียกว่าแซงแบ็คพิงไปแล้วนะคะ ถ้าจะเป็นรองก็แค่ BTS เท่านั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าค่ะผลงานเธอปังจริงๆนะ คนก็เลยเข้าไปฟังกันเยอะมากจริงๆค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ จะได้เห็น MV SG กันแล้วนะคะ เวลาไทยค่ะ 11 โมงเช้านะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า